ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບໍ່ໃຈເນາະ. ຫຼັງຈາກບຸກບືນຖ່າຍຄລິບມາປະມານຫຼາຍວັນແລ້ວ ມືດ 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 ບໍ່ສະບາຍ 5 ວັນ ແຕ່ກໍໄປຖ່າຍຄລິບຕະຫຼອດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຂາດການຕິດຕໍ່ກັນກັບພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຜູ້ທີ່ຕິດຕາມເພິ່ນກໍຢາກເບິ່ງຄລິບ ຢາກເບິ່ງຜົນງານທີ່ເພິ່ນໄດ້ຕິດຕາມແລ້ວ ວ່າຊັ້ນຊະ. ມື້ນີ້ບ່າວໃຈກໍມີຂ່າວດີຈະມາແຈ້ງເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວໃຈກໍໄປຖ່າຍຄລິບຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະພໍດີມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງອັນຕ່າງປະເທດເນາະ ເອື້ອຍຮັກແມ່ຮັກບ່າວໃຈເອງນີ້ລະ ທີ່ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາເນາະ. ເພິ່ນຢາກໃຫ້ທຶນບ່າວໃຈໃນການໃສ່ນ້ຳມຸກນ້ຳມັນ ໃນການເຮັດຄລິບນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວໃຈ ແລ້ວແຕ່ຊິເຮັດ ໃສ່ນ້ຳມຸກນ້ຳມັນໃຫ້ມີທຶນໄປກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນຮູ້ໄດ້ວ່າບ່າວໃຈນັ້ນ ຄືຕອນນີ້ນະ ຊ່ອງກໍເພິ່ງຈະເປີດສ້າງລາຍໄດ້ໃໝ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເນາະ. ຊ່ອງໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ທັນຮອດ 100 ຫຼຽນ ສອງຊ່ອງລວມກັນຈັ່ງໄດ້ຮອດ 100 ຫຼຽນ ປະມານ 50 ປາຍ ຍອດວິວມັນກໍໜ້ອຍ ແລ້ວເພິ່ນກໍຢາກຊັບພອດຄ່າເດີນທອດເດີນທາງ ບໍ່ວ່າຄ່າກິນ ຄ່າຢາກ ຄ່າອີ່ຫຍັງ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂໍຂອບໃຈແມ່ຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໃຫ້ບ່າວໃຈໄດ້ເປັນທຶນໃນການເຮັດຄລິບ. ເງິນຈຳນວນມັນກໍບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 100 ກໍໂດລາກໍຊິຕົກຢູ່ປະມານ 1,200,000 ກວ່າໆ ໃສ່ນ້ຳມັນກໍໄດ້ຢູ່ປະມານ ບ່າວໃຈໃສ່ເທື່ອລະ 600 ບາດ. ໂອ້ ກໍຫຼາຍເທື່ອຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເທື່ອກໍຄ່າກິນຄ່າຢາກ ໄປຫາຄອບຄົວຜູ້ທີ່ຂາດເຂີນອີ່ຫຍັງກະໃຫ້ ຜູ້ໃດເປັນເຈັບເປັນໄຂ້ກະແບ່ງໃຫ້ຜູ້ລະເລັກໆນ້ອຍໆ ຄ່າຢົມຄ່າຢາອີ່ຫຍັງ. ຄືວ່າລະເຮົາເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວໃຈສ່ຳວ່ານັບໜຶ່ງໃໝ່. ຊ່ອງຜູ້ຕິດຕາມ 300,000 ຄົນນີ້ ຄັນປຽບທຽບກັບຜູ້ຕິດຕາມກໍປະມານ 1,000 ຄົນ. ຊ່ອງນະ ສ່ຳຊ່ອງເຮັດໃໝ່ປະມານ 1,000 ຄົນນີ້ແຫຼະ ວິວກໍຫຼັກຮ້ອຍ ຫຼັກພັນ ຍັງບໍ່ຮອດຫຼັກໝື່ນຊ້ຳ. ມັນກະໄດ້ນ້ອຍ ມັນບໍ່ຄືແຕ່ກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືເພິ່ນກະເຂົ້າໃຈວ່າ ຄືບ່າວໃຈໃນການເຮັດຄລິບເນາະ ທຸກຄລິບມັນກະໄດ້ໃຊ້ທຶນເດ້ ໃຊ້ທຶນ ທຶນຄືຫຍັງ? ໜຶ່ງ ຄ່ານ້ຳມັນ ສອງ ຄ່າກິນຄ່າຢາກຂອງທີມງານ ສາມ ກະຄ່າເນັດຄ່າຫຍັງ ເພາະເຮົາໄດ້ເຕີມ 1 ເດືອນ ແຕ່ວ່າໃຊ້ເນັດບໍ່ຮອດເດືອນ ກະຖືວ່າໝົດເນາະເນັດນະ ເພາະວ່າເຮົາອັບຄລິບມື້ໜຶ່ງຫ້າຫົກຄລິບເດ້ ເຮົາໄປນະ. ການທີ່ເຮົາຖ່າຍຄລິບໄວ້ຫຼາຍໆແບບນີ້ກະເພື່ອໃຫ້ມີ ยอดวิว ให้มีรายได้ พี่น้องเข้ามาเบิ่ง มันสิได้สะสมเงิน พอสิมีทุนไปถ่ายคลิปต่อนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่หลายๆ เด้อ ที่ซัพพอร์ตเฮาในช่วงที่เฮาวิกฤตเนาะ ถือว่าช่วงที่เฮาตกต่ำกะแม่นพี่น้อง ใน 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็ช่องถูกปิดสร้างรายได้ ปิดสร้างรายได้จนบ่ได้ไปไสมาไสเลย เหตุผลกะมันบ่มีช่องสิลง บ่มีช่องสิลง มันบ่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะว่าเฮาไปเฮาต้องได้ใช้ทุนตลอดเด้ ทุนเฮาใช้ไปใช้ไป มันบ่มีทางเข้า มันก็เบิดเงินเนาะ เฮามีเงินบ่หลาย บ่หลายพัดเฮาพัดมีภาระหลายอย่าง ต้องแบบต้องใช้จ่าย ต้องใช้จ่ายกับครอบกับครัว อย่าง โอ้ย หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้เดินทางไปหาน้องแคนบ่ น้องแก้น น้องหยังหลายๆ คน แล้วก็น้องวัน ก็มีแต่คนเป็นเจ็บเป็นไข้ ใส่ผ้าปิดปากไป บ่ใจก็ได้ ไปกับสาธิต แล้วก็ก๊อปปี้ ก๊อปปี้เมือเวียงได้ประมาณ 5 มื้อนี้ล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้กลับมาเทื่อนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องถ่า อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เนาะ อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวบ่ใจสิพาเบิ่งอีหยังจักอย่างเด้อ เพราะว่ายังรอทีมงานอย่างเดียว ทีมงานมาแล้วก็สิได้ไปแล้วบัดนี้นะ ให้ไปพร้อมกัน ไปถ่ายคลิปนำกัน เดี๋ยวจะพาเบิ่ง มื้อวันก่อนๆ ก่อนๆ พุ้นนะ บ่ใจได้อันไปฮับเครื่องเนาะ จากแม่ฮักจากฝั่งไทย เพิ่นได้ฝากมาเครื่องหลายเลยล่ะ หลาย มีหลายชื่อหลายอย่าง เดี๋ยวบ่ใจสิพาเบิ่งบัดนี้ นี่เด้ เดี๋ยวบ่ใจขออนุญาตเปิดไฟก่อน อันนี้เป็นเครื่องเป็นเสื้อผ้ามื้อนั้นเนาะ มื้อที่ก๊อปปี้ไปแล้ว แล้วก็เครื่องก็พอดีมา มาบัดนี้บ่ใจก็ขะมังเลยเนาะ ขะมังแฮงแล้วขนเครื่อง บ่มีคนขนเครื่องจนเต็มรถเนาะ เฉพาะอันค่ารับของนี่นะเนาะ ก็ตกอยู่ประมาณ 2,600 กว่าบาทนั่นแหละ แต่ว่าแม่เพิ่นซอยมาอยู่ อันเจ้าของเครื่องนี่ 2,000 เฮาก็ไปยืมเงินสาวลอยต่อ อัน 1,000 บาทก็พอดีมาจ่ายไป 600 บาท ตัวนี้ คือตัวนี้จุดประสงค์ของแม่เพิ่นนั่นฝากเครื่องมาให้นี่ บ่ใจนี่ ก็อันนี้ก็เป็นการทำทุนคือกันพี่น้องเอ้ย ทำทุนก็คือเพิ่นฮู้ว่าบ่ใจนี่ ตอนนี้เครื่องของก็บ่มี อีหยังก็บ่มี ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ คือตอนนี้บ่ใจก็ยังโจะไว้ก่อนว่า ยังบ่ทันได้เอาไปให้คน ให้ทีมงานบ่ใจมาก่อน แล้วจึงไปพร้อมกันหลายๆ คน ให้มันมีผลประโยชน์ หลายพร้อมกันเลย เพิ่นอยากให้บ่าวใจได้ไปมอบเครื่องมอบของ และได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง พอมีคนเบิ่งแล้วก็มีการต่อยอดต่อไป เครื่องกะบางกล่องกะมีเจ้าของ บางกล่องกะยังบ่มีเจ้าของ เพิ่นว่าให้ไปแจกไปยายผู้คนทางเขตชนบทผู้ที่ขาดเขิน จะต้องรอก่อนประมาณ 2-3 วันให้ก๊อปปี้สาวลอยอิหยังกลับมาก่อน แล้วจึงไปพร้อมกัน อันนี้นะ เครื่องนี่เพิ่นสิเขียนใส่ในนี้ บ่าวใจยังสิได้มากวดให้ทีมงานมาก่อน แล้วสิกวดรายละเอียดอีกเทื่อนึงว่าเป็นเครื่องไผเครื่องไผ เพราะว่าเพิ่นเขียนรายละเอียดเลยเด้ เสื้อผ้าอิหยังเนี่ยหลาย ก็จะไปแจก บางชื่อก็บ่คุ้น บางชื่อก็คุ้น นี่เด้เสื้อผ้านะ เสื้อผ้าหน้าผมหลายได้ มีแต่โตดีๆ ได้พี่น้องเอ้ย กะอันนั้นกะเดี๋ยวบ่าวใจกวดเบิ่งว่าเครื่องที่เพิ่นยังบ่ได้ระบุว่าเจ้าของเป็นผู้ใด กะเดี๋ยวบ่าวใจสิเอาไปแจกเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เสื้อผ้านี่นะ ก่อน จุนเจือกันไปก่อนในช่วงนี้ ถ้าทีมงาน แต่ว่าบ่ได้เอาไปหลาย บ่ได้เอาไปหลายแฮง เอาไปพอประมาณก่อน เอาไปหลายเพราะว่าในการเดินทางนี้เฮากะบ่ได้เน้นใส่รถยนต์เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือบ่อนใดมันบ่ไกลปานใดเนาะ ไปได้ไปใกล้อีหยังอะ บ่าวใจก็สิใส่มอไซค์ ใส่กระเป๋าไป ใส่เป้ใส่หยังไปเอาเสื้อผ้านะ เฮาคิดเห็นว่าครอบครัวใดครอบครัวใด ที่ว่าจุดประสงค์ บ้านนี้ที่ว่ามันขาดหลาย เฮาจึงขนใส่รถยนต์ไป ไปแล้วก็ให้เขาเจ้าเลือกเอา คันเฮาสิแจกเบิดมื้อมันก็บ่แล้ว เพราะเฮาบ่ฮู้เด้ว่าคนหนึ่งมันใส่ได้เบอร์ใดเด้ เครื่องนะ มันเป็นแบบนั้นเด้พี่น้อง มันมีที่มาที่ไปของทุกสิ่งทุกอย่างนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคือกันเนาะ แม่ฮักบ่าวใจ แต่ว่ายังบ่ได้มีเวลา ตอนแลงๆ พุ้นแหละบ่าวใจจึงได้เข้าไปเล่นโทรศัพท์ คือตอนยามมื้อเว็นนี้ผู้ใดติดต่อมาหาบ่าวใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เพราะเนื่องจากว่ายังบ่ทันว่าง คันสมมุติเฮาไปตอบอีหยังกะ เฮาตอบแบบมันบ่เต็มที่ ทั้งอยากเฮ็ดเวียกแน่อีหยังแน่ ตอนแลงๆ แล้วบ่าวใจก็สิมาไล่ตอบจนหมด ผู้ใดทักหาบ่าวใจกะติดต่อมาเรื่องใดเรื่องใดกะฝากข้อความไว้พี่น้อง ถ้าบ่าวใจบ่ฮับกะบ่าวใจยังบ่ทันว่าง ถ้าบ่าวใจว่างบ่าวใจก็สิกลับมาตอบพี่น้อง เดินทางไป หลายหม่องหลายบ่อน ตั้งแต่มื้อวานนี้ก็ไปวังคูน วังคูนก็ถ่ายประมาณห้าหกคลิป แล้วมาถ่ายอยู่บ้านกลางอีกก็ประมาณห้าหกคลิปพู้นละ ติดต่อกันหลายมื้อแล้ว เป็นไข้แน่ก็บ่ถึงขั้นแฮง เฮาบ่ถึงขั้นว่าอยู่อันเฮือนน่ะนะ ก็เลยกินยาใส่ กินยากินน้ำใส่ กินข้าวให้มันอิ่ม แล้วก็เดินทางพร้อมลุยตลอด ซื้อพวกกระทิงแดง พวกอันนี้นะ มื้อนี้แหละบ่เมื่อย รู้สึกบ่เมื่อย เฮากินกระทิงแดง กินอีหยังใส่ ปกตินี่ โอ้ย บ่รอดพี่น้อง ก็คือจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวใจก็บ่มีหยังสิตอบแทนทั้งเจ้าของเครื่อง แล้วก็ทั้งแม่เจ้าของเงินคือกัน มีแต่ลงคลิปลงผลงานนี่แหละให้พี่น้องให้พ่อให้แม่เบิ่งเนาะ บ่าวใจก็สิสู้ต่อไปพี่น้อง ตราบใดที่ยังมีพี่น้องที่ต้องการเฮาอยู่ หลายคนก็ใจหายได้ตอนที่ช่วงที่เฮาหายไปนะ แต่ว่าบ่าวใจเนาะ อาจจะบางเทื่อก็อาจจะบ่ได้แม่นเฮ็ดซ่อยเหลือโดยตรงกับวิถีชีวิต ก็เฮาก็อยู่ในสื่อนี่แหละพี่น้อง บางเทื่อก็ซ่อยแน่บ่ซ่อยแน่ละ ก็แล้วแต่จังหวะของมัน ช่วงชีวิตของคนเฮามันมีช่วงขึ้นช่วงลงเนาะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องว่าสิมีช่วงขึ้นตลอดฮะ บ่าวใจก็ดีใจได้ที่ว่า มีคนเข้ามาซัพพอร์ตเฮา แต่ก่อนนั่นตอนสาวลอยอยู่นะ บ่าวใจบ่ได้เติมน้ำมันเนาะ ก็มีแต่เอื้อยเติม เพราะตอนนั้นมันเฮาบ่มีทุนบ่มีหยังเลยนะ แล้วก็อาศัยเอื้อย เอื้อยเมือ แล้วก็เดี๋ยวเหลือกับหลานบัดนี้ พากันบืน มันบ่มีผู้นิ่ง บ่มีผู้อันนั้นเด้ เอาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เว้าหลายใจห่างเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งให้เกียรติรับชม และขอบคุณเจ้าของเสื้อผ้า ขอบคุณแม่เจ้าของเงิน แล้วก็แม่เจ้าของเสื้อผ้าที่ให้ทุนเฮา บางคนว่า เออ บ่าวใจเอ้ย แม่บ่มีเงินบ่มีทองอิหยังที่ต้องมาซอยบ่าวใจ ก็บ่เป็นหยัง เบิ่งคลิปเฮา กดไลค์กดแชร์ให้เฮา ก็ซอยกันอีกเส้น อีกทางหนึ่งได้พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปเฮา เฮาก็มีรายได้ในการเฮ็ดคลิปต่อไป เฮามีทุนปุ๊บ เฮาก็ได้ไปจุนเจือผู้อื่นและครอบครัว เอา คลิปก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ผิดพลาดประการใดบ่าวใจขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อ ถืกใจพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเค เฮาจบกันเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายพี่น้อง